บทสาธยายเรื่อง อรูปิยตาสูตร รากเหง้าแห่งความเห็นว่า อัตตาไม่มีรูป และไม่เสื่อมสลาย ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ทิฏฐิสังยุต ในย่อหน้าที่ 451 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา อรูปิยตาสูตร เป็นพระสูตรที่ 20 ซึ่งแสดงถึงมิจฉาทิฏฐิในระดับที่ละเอียดและประณีตยิ่งขึ้น มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า อรูปีอัตตาโหติ อโรโค ปรมรณา หมายถึง อัตตาหรือตัวตน ย่อมไม่มีรูป และภายหลังจากความตาย ย่อมดำรงอยู่ด้วยปราศจากความเสื่อมสลาย นี่คือความเห็นของนักคิดนักปรัชญา หรือนักปฏิบัติที่ก้าวข้ามความยึดติดในรูปกาย แต่กลับไปสร้างความยึดติดครั้งใหม่กับสภาวะที่เป็นนามธรรม หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปิดเผยให้เห็นถึงกับดักอันแสนหวานบนเส้นทางจิต คือการชี้ว่าแม้แต่ประสบการณ์อันประณีตจากการปฏิบัติ เช่นฌานสมาบัติ หากเข้าไปยึดมั่นถือมั่น มันก็จะกลายเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศในการสร้างทฤษฎี อัตตาที่ไม่มีรูปขึ้นมา ซึ่งก็ยังคงเป็นความเห็นผิดที่เกิดจากการยึดมั่นในกองทุกข์อยู่นั่นเอง ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่ออะไรหนอมีอยู่เพราะถือมั่นอะไร เพราะยึดมั่นอะไร จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตาที่ไม่มีรูป เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมไม่สลายไป พระพุทธองค์ทรงวินิจฉัย และชี้ถึงรากเหง้าของปัญหาเช่นเดิมว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปมีอยู่ เพราะถือมั่นรูป เพราะยึดมั่นรูป จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ เมื่อเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณมีอยู่ เพราะถือมั่นวิญญาณ เพราะยึดมั่นวิญญาณ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ และทรงแสดงหนทางแก้ไขเช่นเดิมคือ การพิจารณาขันธ์ห้าว่า เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา จนจิตเกิดการไม่ยึดมั่น หรืออนุปาทาน ซึ่งเมื่อนั้นทิฏฐิเช่นนี้ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เลย และทรงสรุปปิดท้ายด้วยพระพุทธพจน์อันเป็นหัวใจสำคัญว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้แล เมื่อทุกข์มีอยู่ เพราะถือมั่นทุกข์ เพราะยึดมั่นทุกข์ จึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. กับดักของนึกปฏิบัติ การยึดฌานเป็นอัตตา ดังที่พระอรรถกถาจารย์ได้ชี้แนะไว้ ทิฏฐินี้มักเกิดขึ้นกับผู้ที่ได้ฌานสมาบัติ เมื่อจิตเข้าสู่อรูปฌาน มันจะทิ้งรูปกายและรูปนิมิตทั้งปวง เข้าถึงสภาวะที่ว่าง กว้างใหญ่ ไม่มีขอบเขต และสงบอย่างยิ่ง ความสุขและความประณีตของสภาวะนั้น มันช่างน่าหลงไหล หากสติปัญญาไม่เท่าทัน ผู้ปฏิบัติย่อมเกิดความเข้าใจผิด คิดว่านี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นอมตะ บริสุทธิ์ และไม่มีรูป นี่คือการยึดเอาสังขารขันธ์ที่ประณีตที่สุดมาเป็นอัตตา 2. ความย้อนแย้ง ทิฏฐิเรื่องอรูปยังต้องอาศัยรูป พระพุทธองค์ยังคงชี้ไปที่รูปขันธ์ว่า เป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยของทิฏฐินี้ เพราะเหตุใด ก็เพราะว่าคำว่าไม่มีรูปหรืออรูปนั้นจะมีความหมายขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อมันถูกเปรียบเทียบกับคำว่ามีรูปหรือรูปนั่นเอง จิตที่สร้างทฤษฎีเรื่องอัตตาที่ไม่มีรูปขึ้นมาก็ยังคงเป็นจิตที่ทำงานอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของขันธ์ห้า มันต้องอาศัยสัญญาความจำได้หมายรู้ถึงความแตกต่างระหว่างรูปและอรูปจึงสามารถสร้างมโนภาพและทฤษฎีนี้ขึ้นมาได้ มันจึงยังไม่พ้นไปจากการยึดมั่นในกองทุกข์ทั้งห้ากองนั่นเอง 3. วิปัสสนาคือเครื่องมือทะลวงทำลายทุกสภาวะ ทางแก้ไม่ใช่การบอกว่าฌานสมาบัติเป็นสิ่งไม่ดี ฌานเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง เป็นฐานของสมาธิให้เกิดปัญญา แต่ทางแก้คือ การใช้ปัญญาของวิปัสสนา เข้าไปพิจารณาแม้แต่สภาวะของฌานนั้นๆ ให้เห็นว่าแม้แต่อรูปฌานที่ว่าประณีตและสงบสุข มันก็ยังเป็นสังคตธรรม มีเหตุให้เกิด หรือคือการปฏิบัติ และย่อมมีความดับเป็นธรรมดา มันไม่เที่ยง มันยังเป็นทุกข์ เพราะต้องประคองรักษา และมันไม่ใช่ตัวตน เมื่อปัญญาเห็นแจ้งดังนี้ จิตก็จะคลายความยึดมั่นออกจากทุกสภาวะ ไม่ว่าจะหยาบหรือละเอียด เมื่อนั้นทิฏฐิทั้งปวงย่อมดับสิ้นไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร